คนอย่างแกเนี่ย มันรักใครไม่เป็นหรอก แกมันไม่มีหัวใจ แกมันไม่ใช่มนุษย์ แกมาทำอะไรที่นี่
ไอ้เหมืองทองที่เพิ่งขุดเจอเนี่ย มันจะมีงานประมูล
แล้วไง กลัวแพ้ฉันเหรอ
<laughs> กลัวเรื่องอื่นมากกว่า ไอ้เหมืองทองเนี่ยนะมันมีมูลค่ามหาศาล คนมันจะต้องฆ่ากันตายเพื่อแย่งชิงกัน ฉันก็ไม่อยากจะฆ่าเมียรักของฉันหรอกนะ อย่าคิด แม้แต่จะเข้าไปประมูลงานนี้ ฉันจะไม่ยอมปล่อยเธอแน่ ถึงแม้ว่าฉันจะยังพิศวาสเธออยู่
ถ้าคุยกันดีๆไม่ได้ก็กลับไปซะ
ก็ได้ เธอจะเข้าไปประมูลงานนี้ไหม
ฉันไม่มีเวลา
ก็ดี ฉันจะได้หมดคู่แข่งไปอีกหนึ่ง เหลือแต่อินทุ ซึ่งตอนนี้มันก็พิการนั่งรถเข็นอยู่ ส่วนไอ้ยอดฉัตรนี่ก็ตายไปแล้ว ตะวันผัวใหม่เธอ ก็หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย <laughs> งานนี้มันง่ายกว่าที่ฉันคิดเยอะเลย <laughs>
หมดธุระแล้วใช่ไหม หมดธุระแล้วก็รีบไสหัวไปไป
ทำไมรีบไล่เหลือเกินนะฮะ ซ่อนอะไรไว้เปล่า มีอะไรซ่อนไว้ไหม ทำไมช่วงนี้ดูสวยจังเลยฮะ ผัวใหม่เพิ่งตายไป ทำไมไม่รู้สึกเสียใจสักหน่อยเลยล่ะ
นี่ฉันต้องร้องไห้ให้แกดูไหมล่ะ
เราก็เป็นผัวเมียกันมาตั้งนานนะ ฉันมองตาฉันก็รู้แล้วว่าเธอไม่มีความเสียใจเลย เขาจะมีความสุขด้วยซ้ำ
แล้วมองออกไหมล่ะ ว่าฉันเนี่ยเกลียดแกมากแค่ไหน
แล้วเธอมองออกไหมล่ะ ว่าฉันรักเธอมากแค่ไหน
คนอย่างแกเนี่ย มันรักใครไม่เป็นหรอก แกมันไม่มีหัวใจ แกมันไม่ใช่มนุษย์